มาต่อกันที่ควันหลงหลังจากที่เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปเมื่อวันศุกร์และถูกประชาคมโลกประณามอย่างหนักล่าสุดวันนี้เกาหลีใต้ออกมายืนยันนะคะว่าเกาหลีเหนือยังคงมีแผนและมีความพร้อมที่จะจัดการทดสอบขีปนาวุธอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้นายมุนซังกยอนแถลงวันนี้ว่าเกาหลีเหนือเตรียมความพร้อมทดสอบนิวเคลียร์ครั้งต่อไปได้ตลอดเวลาซึ่งอาจจะทดสอบที่ในอุโมงค์แต่เขาปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับข่าวกรองที่ทำให้ทางการเกาหลีใต้เชื่อแบบนี้นะคะขณะที่กองทัพของเกาหลีใต้พร้อมตอบโต้เกาหลีเหนือเต็มกำลังถ้าหากว่ามีการทดสอบนิวเคลียร์ยิงขีปนาวุธหรือมีการยั่วยุจากเกาหลีเหนือซึ่งแถลงการของเกาหลีใต้สอดคล้องกับสำนักข่าวยอนฮับที่รายงานวันนี้ค่ะโดยอ้างแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลเกาหลีใต้ว่าเกาหลีใต้พบสัญญาณหลายอย่างที่ยืนยันว่าเกาหลีเหนือเตรียมความพร้อมทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตลอดเวลาอยู่ที่อุโมงค์ที่ 3 ซึ่งไม่เคยใช้งานมาก่อนแต่ยังไม่ได้เปิดเผยความเคลื่อนไหวภายในศูนย์ทดสอบนิวเคลียร์ปุงเกรีค่ะ